สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูนาวินีนะคะ วันนี้ เด็กๆจะมาเรียนเรื่องบ้านน่าอยู่ค่ะ เรื่องที่จะเรียนนะคะ วันนี้ก็คือส่วนประกอบของบ้านนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาฟังเพลงสนุกๆกันก่อนนะคะ
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องมันช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
มาดูส่วนประกอบของบ้านนะคะว่าบ้านประกอบด้วยอะไรบ้าง หลังคา roof หน้าต่าง window ผนังบ้าน wall ประตู door คุณครูได้อธิบายส่วนประกอบของบ้านแล้ว เด็กๆมาร่วมกันทำใบงานนะคะ ใบงานที่หนึ่ง โยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกันแต่ขนาดต่างกัน ใบงานที่หนึ่ง ให้โยงเส้น จับคู่ภาพที่เหมือนกันแต่มีขนาดต่างกันค่ะ และให้เด็กๆลากเส้นประค่ะ ใบงานที่สอง ลากเส้นตามรอยประและระบายสีภาพเด็กที่เตี้ยที่สุด
ใบงานที่สอง ให้ลากเส้นตามรอยประ และระบายสีเด็กที่เตี้ยที่สุดค่ะ
สำหรับอาทิตย์นี้คุณครูอัดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆส่งใบงานในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ